ถ้าเราเขียนอะไรไปอ่ะเราต้องรับผิดชอบกับการเขียนนั้นได้ เราจะต้องอธิบายถึงสิ่งที่เราจะสื่อได้ให้เขาเข้าใจกับเราได้ นักเขียนที่ดีน่าจะเป็นอย่างเงี้ย แพรกรกมลธีรสรเดชนะคะ สาขาคอนเทนต์และสื่อดิจิทัลวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ ปีสี่อย่างเงี้ยมันก็มีโปรเจกต์จบที่อาจารย์เขาค่อนข้างอิสระให้เราว่าทำโปรเจกต์แบบไหนก็สามารถทำได้ เราก็เลยเลือกทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการเขียนหนังสืออันนี้ เราอยากเขียนเรื่องนี้สักครั้งหนึ่งให้มันออกมาแบบเป็นหนังสือจริงจัง เราก็มานั่งคิดว่าถ้าเราเล่าเรื่องของตัวเองอะจะมีใครอยากอ่านเหรอ ทั้งๆที่เราไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนที่น่ารู้จัก ก็เลยพยายามหาว่าใครที่จะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ เราเห็นมาเรื่อยๆว่าโอ้มันมีคนเป็นแบบเราเยอะ เขาพยายามหาทางออกว่าเขาควรจะไปทางไหนดี เราก็อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองหรือไม่ก็พี่น้องให้เขาได้อ่านด้วย นั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เขาได้ประโยชน์ที่สุดเลย ก็ออกไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การเขียน พอเราได้ผ่อนคลายแล้วก็อ๋อโอเคไปต่อได้เขียนต่อได้อะไร เราอยากได้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติอย่างแรกเลย แล้วก็อยากได้อะไรที่มันเป็นภาษาไทย เราก็คิดว่านาทีมันแปลว่าน้ำ แล้วก็ปลายคือแปลว่าเหมือนแบบปลายน้ำ พออ่านหนังสือของตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปทุกวัน ก็คิดว่าน้ำมันก็ไม่เคยไหลเหมือนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งมันเป็นปลายน้ำอ่ะ มันจะไปทางไหนก็ได้อ่ะ ก็เลยคิดว่าโอ้ งั้นน่าจะเป็นนามปากกาที่เข้ากับเราได้สุดแล้ว ก็คือปลายนที ถ้าอยากมีหนังสือร่วมกับหมอ หมอของตัวเอง เอาแบบว่าให้มันเป็นแบบออกในวิชาการหน่อย จะได้อ่านทั้งแพทย์ด้วย ทั้งคนที่สนใจในการเรียนคณะนี้ คณะเกี่ยวกับจิตวิทยาด้วย แล้วก็คนผู้ป่วยด้วยอะไรเงี้ย